สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับ รายการดูดวงชะตา คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็จะมีอิทธิพลดวงดาวอะไรโยกย้ายบ้างนะครับ และจะส่งผลกับดวงชะตาของคุณเนี่ยดีร้ายประการใด เดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกให้ไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการโคจรของดวงดาวแต่ละดวงนะครับ ที่สำคัญสำคัญนะ เออ ในเดือนนี้เนี่ยก็ถือว่ามีดาวซึ่งโยกย้ายราศีก็จะมีดาวพระศุกร์ ศุกร์เนี่ยเสิร์ชอย่างรวดเร็ววันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หกโมงห้าสิบเอ็ดนาที เอ๊ะ แหม จะมีคนได้เงินล้านนะ <laughs> ใช่ไหม หลาย หลายราศีนะ เอ่อ ต่อมา ดาวอังคารย้ายราศีนะครับ วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาตีหนึ่งสามนาทีนะครับ อังคารย้ายก็เข้าสู่ อ่า ราศีพฤษภนะครับ แต่เป็นประราชาโชคอังคารขี่โคมีเสน่ห์เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนดาวศุกร์นั้นก็เข้าสู่ราศีกรกฎนะครับ ก็เป็นราชาโชคนะ ต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวอาทิตย์นี้ย้ายราศีในวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สามทุ่มหกนาทีนะครับ เออ สายโชคลาภต่างๆ เงินทองไหลมาเทมานาชาดิติ เลขหนึ่งมาครับ จะมาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เพราะฉะนั้นจับตาเลขหนึ่งเข้าไว้ อย่าลืมนะ ไปซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เออ ใบสองใบขนหน้าแข้งไม่ร่วง ถือว่าเป็นการช่วยชาติทางอ้อมนะครับ ชาตินี้นะไม่ใช่ชาติหน้านะ เออ จะได้มีสิ่งที่ดีโชคลาภความสุขความสำเร็จนู่นนี่นั่น นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ หลายคนก็มีเรื่องราวมาปรึกษาดูดวงชะตากับอาจารย์เยอะแยะ เสริมดวงดูฮวงจุ้ยออนไลน์ นะครับ คือในเรื่องของการเงินเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ มันจะก็ค่อยๆดีขึ้นนะนะ ขอให้คุณตั้งใจในการทำงานอย่างเต็มที่ตามความรู้ความสามารถของคุณ เพราะในดวงชะตาตั้งแต่สี่กุมภาที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ ดวงดาวมันเปลี่ยนเข้าสู่ยุคเก้า คุณจำไว้เลย รวดเร็ว รอบคอบ จะประสบความสำเร็จ เออ รวด รวดเร็วแล้วเนี่ยนะ คุณจะต้องมีความรู้ประสบการณ์ทุกอย่างเนี่ย รัดกุมแล้วก็ทำไปเลย นะครับ อย่างเต็มที่ มันจะทำให้คุณเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะครับ มีรายได้ มีกิน มีใช้ มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ การงานก็จะมีเข้ามาเครดิตชื่อเสียงของคุณเนี่ยต่างๆนานาเนี่ย นะครับ เออ ก็ขอเอาใจช่วยนะ และหลายคนเนี่ยกำลังรีโนเวทบ้าน บางคนซ่อมบ้าน นะครับ บ้านเก่าซ่อมใหม่ บางคนสร้างบ้านใหม่นะครับ เออ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะพูดเนี่ยนะครับ นิดนึงนะ ให้คุณเนี่ยดูในเรื่องของการก่อสร้างให้ดีนะครับ จะไม่ว่าบ้านชั้นเดียวหรือสองชั้นก็ตาม นะครับ คุณต้องระวังในเรื่องของความเป็นอัปมงคล ถ้าคุณกำลังสร้างบ้านอยู่นู่นนี่นั่นเนี่ยนะนะครับ เออ หรือช่างกำลังก่อสร้างคุณก็ต้องจับตาดูนะ ให้เขาเก็บวัสดุก่อสร้างออกไปให้หมดนะครับ อย่าให้หลงเหลือให้เรียบร้อยนะ ให้ดูงานต่างๆ แล้วก็ บนฝ้าบนเพดานนู่นนี่นั่นเนี่ย เก็บออกให้หมด อุปกรณ์เครื่องมือช่างต่างๆ ตะปงตะปูอะไรพวกนี้ที่ห่อผ้าเนี่ย อย่าเอาไว้ นะครับ เพราะว่าเนี่ยล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่ประมาณช่วงธันวาเนี่ยนะครับ อาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยให้ลูกศิษย์เนี่ย ที่บ้านต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ ผีเขา <laughs> ผีมาหลอกเขาตลอด เออ ตั้งแต่เนี่ยธันวามกรากุมภามีนาเมษาเนี่ย เพิ่งมาเนี่ยช่วงเนี้ยมิถุนาแก้ได้ นะครับ เขาเอาพระมาไล่ หมอผีมาไล่ เอาอะไรหลายครั้ง พอมันผ่านไปสักแป๊บนึงเนี่ยมาอีกแล้ว ถ้ายิ่งวันพระวันโกนเนี่ยโอ้โห มากันแบบนั่นเลยนะครับ เออ บางคนก็บอก เอ๊ะ อาจารย์ก็ไปไล่แล้วนะ แก้นู่นนี่นั่นใช่ไหม เออ ปรับต่างๆ มันยังมามาอยู่ตรงไหนวะ พระเผลอติดยันเต็มบ้าน <laughs> มันยังอยู่ เออ นี่คือเรื่องจริงนะ เราก็สงสัยว่าทำไมมันแก้แล้วมันก็มาอีกอะนะ เออ เงียบสงบได้ก็ประมาณเจ็ดวันน่ะ เออ ไม่เกินแบบวันพระวันโกนก็เริ่มแล้วมีนู่นนี่นั่นเห็นแวบๆ เออ แล้วเราก็ถาม เอ๊ะ เวลาที่คุณคุณเห็นผีเนี่ย เห็นตรงไหน เขาบอกว่าเห็นข้างบนข้างบน ไปดูข้างบนไม่เห็นมีอะไรนะ บ้านสองชั้นใช่ไหม เออ เขาบอกบนบนโผล่มา เขาบอกโผล่มาชะโง้มาอย่างนี้เลยจากข้างบนนะ <laughs> เราก็สงสัยเราก็อ๋อเราก็นึกขึ้นได้ใช่ไหม เราก็บอกให้เจ้าของบ้านเนี่ยไปตามช่างมาแล้วให้ก็ปีนขึ้นไปดูบนขื่อบนคานบนฝ้าคุณรู้แบบพบอะไรนะชามตะเกียบถ้วยที่กินน่ะที่ช่างเขากินแล้วลืมทิ้งไว้วางไว้อยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วมีห่อตะปู ผ้าห่อไว้อยู่ข้างบนช่างลืมเก็บออกไปอันนี้แหละครับมันทำให้ผีมา มันเป็นสื่อนะครับเออเหมือนกับประตูที่เปิดไว้เนี่ยมีที่กินให้มันมาอยู่ตรงเนี้ย นี่แหละนี่คือสาเหตุนะครับถ้าคุณสร้างบ้านนู่นนี่นั่นคุณให้ช่างเก็บออกไปให้หมดให้เรียบร้อยขึ้นไปดูให้หมดเลยบนฝ้าอย่าให้มีเหลือนะครับเออไม่งั้นเนี่ยบ้านคุณจะกลายเป็นบ้านผีสิงนะครับเอออาจารย์ก็เตือนไว้ก่อนนะต้องระวังเลยนะครับสิ่งที่ต้องห้ามคือช่วยถ้วยชามวางบนขื่อคาน ผ้าห่อตะปูนะครับแล้วก็อ่าท่อนไม้นะครับซึ่งมัดรวมกันเนี่ยแล้วฝังไว้ใต้ดินเนี่ยไม่ได้ด้วยคุณต้องเอาท่อนไม้ออกและกระดูกงัวและกระดูกควายเนี่ยนะครับห้ามไว้ในบ้านคุณจำไว้นะเออไม่งั้นจะเกิดเรื่องอาถรรพ์นะครับความเป็นอัปมงคลเกิดขึ้นแล้วคุณก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงและบ้านคุณก็จะอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับดวงชะตาในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับในด้านของการงานเนี่ยนะครับคุณก็จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนดีในระดับหนึ่งนะครับด้านการเงินก็จะพบมิตรหุ้นส่วนให้การช่วยเหลือด้วยเช่นกัน แต่ในเรื่องของความรักให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับและชาวราศีธนูเนี่ยถ้าคุณไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ไหม คุณไปแก้บนแล้วหรือยังนะครับต้องระวังไว้นิดนึงนะครับเอออย่าลืมไปแก้บนนะที่คุณไป ขอพรอะไรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ นะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะดวงชะตาในเดือนนี้เนี่ยมาพูดถึงดาวดวงแรกที่ย้ายก็คือดาวพระศุกร์ ดาวศุกร์นี้จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วในวันที่เก้ากรกฎาคมหกเจ็ด เวลา หกโมงห้าสิบเอ็ดนาทีศุกร์นี้เข้าสู่ภพมรณะ นะครับอริมรณะศัตรูก็จะมอมอดม้วยมรณาไป นะครับและดวงชะตาคุณในเรื่องของลาภะก็มรณะ โชคลาภก็ไปด้วยนะเออเพราะในดวงชะตาของคุณเนี่ยโชคลาภมีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่นะครับแต่ถ้าคุณไปรู้ตัวเลขโชคลาภอะไรมาก็ให้เก็บไว้เป็นความลับไปซื้อลอตเตอรี่เอานั่นแหละคุณมีโอกาสที่จะถูกมีโชคลาภ นะครับมีในช่วงนี้มีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะอารมณ์ก็อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนิดนึงในดวงชะตาของคุณ นะครับมาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวอังคาร อังคารนี่ย้ายราศีเนี่ยนะครับเป็นประเป็นราชาโชคเป็นอังคารขี่โคเนี่ย ในวันที่สิบสามกรกฎาคมหกเจ็ดเวลาตีหนึ่งสามนาที อังคารนี้เข้าสู่ภพอาริ นะครับในช่วงนี้ต้องระมัดระวังปัญหาในเรื่องของบุตรและบริวารอาจเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะครับเออมีอุปสรรค นะต้องระวังไว้นิดนึงนะครับแต่ดวงชะตาของคุณในช่วงนี้มักจะเป็นคนที่ขยันเป็นพักๆด้วย นะครับพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวอาทิตย์นี้ย้ายราศีเนี่ยในวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหกนาทีเนี่ย นะครับอาทิตย์นี้เลขหนึ่งมานะก็อย่าลืมลอตเตอรี่เลขหนึ่งนะครับอาทิตย์เข้าสู่ภพมรณะ เอ่อดวงชะตาคุณเนี่ยสู่พระมรณะต้องระวังเครดิตชื่อเสียงนิดนึง นะครับของชาวราศีธนูเนี่ยนะเป็นมหาจักรอาจจะเหน็ดเหนื่อยในการ นะครับสร้างเครดิตชื่อเสียงก็ขอให้อดทนเข้าไว้ นะทำอะไรก็แล้วแต่ในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมเข้าไว้ดีที่สุด นะครับในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยนะดวงดาวทั้งหมดเนี่ยดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหู นะมฤตยูเนี่ยนะครับคือดาวที่มีปัญหามากที่สุดเนี่ยก็คือดาวพุธ พุธเนี่ยอยู่ภพมรณะนะครับดวงชะตาชาวราศีธนูต้องระวังในเรื่องของคู่สัญญา และในเรื่องของการงานนะครับจะมีอุปสรรคติดขัด เพราะดาวพุธเนี่ยยึกยักยึกยักเดินหน้าถอยหลัง นะครับตั้งแต่ช่วงวันที่สิบสี่เป็นต้นไปไปจนถึงสิ้นเดือนเลย นะครับต้องระวังนิดนึงเพราะดาวพุธเนี่ยจะมีปัญหามาก ให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญารวมถึงในเรื่องของคดีความ อาจจะมีอุปสรรคติดขัด นะครับถ้าด้านสุขภาพต้องระมัดระวังในเรื่องของร้อนใน นะครับเยื่อบุภายใน นะสุขภาพเหงือกและฟันไมเกรนขึ้นหัวต้องระวัง นะครับระบบเลือดนะแล้วก็ช่องท้องช่วงล่างลงไปเนี่ย ต้องดูแลสุขภาพนิดนึงของชาวราศีธนู นะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวประจำตัวอยู่ภพอาลี นะครับพยายามเดินทางติดต่อสื่อสารเข้าไว้ถึงจะดีแล้วก็มีราศีธนูเนี่ยนะครับบางส่วนเนี่ยนะก็มีปัญหาอุปสรรคนะเออจะหนักจะเบาก็ต่างกัน นะแต่ปัญหาของคุณเนี่ยก็จะทุเลาเบาบางลงไปก็คือหลังวันที่เก้า นะครับก็คือวันที่เก้าเป็นต้นไปเนี่ยแหละนะดาวประจำตัวคุณก็จะดีขึ้น นะครับอุปสรรคปัญหานั้นก็จะน้อยลงไป ในเรื่องของการเงินเนี่ยอิทธิพลดาวพระเสาร์เนี่ย นะครับให้คุณพยายามติดต่อธุรกิจติดต่อเรื่องเงินเรื่องทองกับเพศตรงกันข้ามเข้าไว้ถึงจะดีในดวงชะตาของคุณยังมีโอกาสที่จะได้รับเงินมากแล้วก็จะมีรายจ่ายรออยู่ด้วยเช่นกัน นะครับในเรื่องของเพื่อนฝูงและสังคมของคุณเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นแล้ว นะครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะจนมาถึงตอนนี้เนี่ยการติดต่อสื่อสารเรื่องสังคมเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในดวงชะตาของคุณ นะครับเอกสารสัญญาก็ต้องระมัดระวังนะอย่างที่บอกเนี่ยนะครับพุธเป็นพุธอยู่ภพมรณะเนี่ย นะต้องดูให้ดีระวังเอกสารตกหล่นเสียหายนะครับถ้าด้านการเงินก็บอกแล้วส่วนความรักนะครับดาวคู่ครองก็มรณะ ช่วงนี้พยายามคุยกันให้น้อยๆอยู่กันให้ห่างๆเข้าไว้ดีที่สุดของชาวราศีธนู นะครับเออเพื่อเป็นการแก้ดวงชะตานะไปจนถึงนู่นสิ้นเดือนสิงหาคม นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะทางแก้นะในช่วงนี้เนี่ยพยายาม แยกห้องนอนหน่อยหนึ่งถึงจะดีนะครับเออในดวงชะตาของคุณ นะพูดถึงความรักแล้วกัน การงานก็บอกแล้ว นะครับถ้าดูจากดาวจรเนี่ยก็คือ ดวงคุณช่วงต้นเดือนเนี่ยยังดีอยู่จนถึงวันที่สิบสามนะ แต่พอสิบสี่เป็นต้นไปยาวจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยต้องระวังนิดนึงการงานจะมีอุปสรรค อย่างที่อาจารย์ได้บอกไป นะครับแล้วก็ให้ระมัดระวังนิดนึงบุตรบริวารอาจจะเกิดอุบัติเหตุการขับรถขับราบนท้องถนนก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับอย่าขับรถเร็วนะบุตรบริวารจะมีอุบัติเหตุในช่วงวันที่สิบสามถึงวันที่สิบเจ็ดเนี่ยกรกฎาคมต้องดูแลนิดนึงอย่าขับรถเร็ว นะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมามาพูดถึงดาวอีกดวงหนึ่งอ้าวก็บอกแล้วนะครับดาวอาทิตย์ การงานบอกแล้วการเงินบอกแล้ว <coughs> ความรักก็โอเค นะครับมาพูดถึงพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับพระจันทร์จะดับในวันที่หกกรกฎาคมหกเจ็ด เวลาตีห้าสี่สิบแปดนาทีเนี่ยพระจันทร์ดับอยู่ที่ราศีเมถุน นะครับเพราะฉะนั้นความรักของคุณในช่วงนี้หรือคู่สัญญาไม่ค่อยดี จะมีอุปสรรคปัญหานะครับ และพระจันทร์ก็จะเพ็ญในวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีพระจันทร์เพ็ญอยู่ที่ราศีมังกรในภพการเงิน คุณมีโอกาสที่ดีเรื่องเงินเรื่องทอง นะครับพระจันทร์เพ็ญถือว่าให้คุณต่อเจ้าชะตาคุณมีโอกาสที่จะได้เงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนของชาวราศีธนูนะครับ เออก็ขอให้ชาวราศีธนูทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จ นะถ้าคุณจะสมัครงานเนี่ยนะครับก็ให้คุณรีบสมัครก่อนตั้งแต่ต้นเดือน นะครับมีโอกาสที่จะสมหวังด้านการงานเนี่ยนะ ก็ หนึ่ง สองวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเนี่ย สมัครงานได้งานรู้เรื่อง ต้องรีบเลยจะสมหวังถ้าใครยังตกงานอยู่ นะครับ โอเคนะอันนี้เดี๋ยวต่อมาเลยจะมาพูดถึงในเรื่องของในเดือนนี้นะครับถ้าดวงคุณจะซ่อมบ้านซ่อมรถทาสีบ้าน สร้างบ้าน นะครับทุบกำแพงจะทำได้วันไหนนะถ้าในเดือนนี้เนี่ยนะครับถ้าคุณจะทาสีบ้านซ่อมแซมให้ทำในวันที่เก้า นะครับถ้าคุณจะสร้างบ้านทั้งหลังเลยให้ทำวันที่สิบ นะครับถ้าคุณจะทุบกำแพงทำบางส่วนเนี่ยก็ให้ทำในวันที่สิบสอง นะครับถ้าคุณจะบวงสรวงต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสิบสี่กับวันที่ยี่สิบหก เก็บทรัพย์เก็บเงินเก็บทองวันที่สิบห้ากับวันที่ยี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็วันล้างซวยวันหัวกูหลิบซิงเนี่ย นะครับให้คุณทำในวันที่ เจ็ดแล้วก็วันที่สิบเก้า นะให้เตรียมน้ำห้าถัง นะครับเป็นมงคลใส่ใบทับทิมแล้วก็เกลือผสมลงไป นะครับเป็นมงคล นะให้คุณใช้น้ำให้หมดเลยห้าถัง เวลาคุณลดหรือพรมเนี่ยให้ทั่วสถานที่เนี่ย นะครับให้พูดให้พูดคำนี้เป็นภาษาจีนนะครับเฮงไร้ซวยคือเฮงไร้ซวยคือ นะดีมาไม่ดีไปนะครับสิ่งที่ดีๆยังคงอยู่สิ่งที่ไม่ดีก็จะหนีหายมาลายไป นะครับให้เหลือแต่โชคลาภและความสำเร็จ ของชาวราศีธนูนะครับ โอเคอันนี้ครบแล้วนะครับในดวงชะตาของชาวราศีธนูนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ